สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับมอบตัวแล้ว มือแทงแพทย์เกย์ตายคาห้องพักนะครับ สารภาพแค้นที่ถูกตุ๋นฉกทรัพย์สินนะครับจากกรณีพบศพนางอำพรนะครับ สารใจคำอายุ 42 ปีอยู่หมู่ 6 ตำบลยางน้อยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามถูกฆ่าตายถูกทิ้งไว้ภายในห้องเลขที่ 8 หอพัก หมู่ 2 ตำบลตลาดขวัญอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาภายในห้องยังพบเสื้อกาวสีขาวปักหน้าอกว่าแพทย์หญิงพรเพชรณเมืองเปิงแขวนอยู่หนึ่งตัว และพบเสื้อครูโรงเรียนดังปักชื่อ นางสาวพรเพชรอีกหนึ่งตัวตรวจสอบเบื้องต้นก็ไม่มี คนชื่อนี้ทำงานเป็นแพทย์หรือครูที่ไหน คาดว่าอาจจะเป็นแก๊งต้มตุ๋นที่เข้ามาทำงานในเชียงใหม่ จากการตรวจสอบที่ไหน จากการตรวจสอบนะครับประวัติของผู้ตายทราบว่าผู้ตายไม่มีงานประจำแต่อย่างใดมีแฟนมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5 คนมีลูก 4 คน ส่วนคนร้ายทราบว่าขับรถเข้ามาที่พักของผู้ตายโดยผู้ครอบครองรถคือนายบุญเรืองวงหารอายุ 61 ปี บ้านเดิมหมู่ 7 ตำบลหนองหานอำเภอ สันทรายนะครับจังหวัดเชียงใหม่และตรวจสอบมือถือของผู้ตายพบว่านายบุญเรืองก็เป็น ผู้หนึ่งที่โทรหาผู้ตายด้วยจากการรวบรวมหลักฐานตำรวจขออนุมัติหมายจับนายบุญเรืองจากศาลจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งศาลได้อนุมัติออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าเมื่อเวลา 10.00 น. วันที่ 12 มกราคมพันตำรวจเอกวรพงษ์คำลือ ได้รับ การมอบตัวจากนายบุญเรือง วงหารนะครับอายุ 61 ปีอยู่บ้านเลขที่ 151 หมู่ 7 ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่จ 5/59 ลงวันที่ 11 มกราคม 259 ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหลังรับมอบตัวได้มีการนำตัวไปสอบปากคำก่อนจะพา ตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ พันตำรวจโทบัญชาอินทานะครับรองผู้กำกับการสภ.ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าคดีนี้นายบุญเรืองให้การภาคเส โดยรับสารภาพฆ่านางอำพรเพราะไม่ได้ตั้งใจโดยเริ่มแรกมารู้จักกับนางอำพรผู้ตายโดยนางอำพรอ้างว่าเป็นหมอ และทั้งคู่ก็พบรักกันโดยนางอำพรเอาเงินนายบุญเรืองไป100,000 กว่าบาทในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุ ทั้งสองตกลงกันว่าจะแต่งงานกันเพราะนางอำพรอ้างว่า พ่อแม่ไม่ชอบให้แอบคบกันต้องให้ผู้ใหญ่มารับรู้ โดยนางอำพรให้นายบุญเรืองหาเงินให้เยอะๆแต่นายบุญเรืองบอกว่ามีแค่ 50,000 นางอำพรบอกว่าไม่พอให้หามาเพิ่ม นายบุญเรืองก็หามาได้ 65,000 บาท ก็เอามาให้แต่นางอำพรเมื่อได้เงินแล้วก็ไม่ยอมพาไปหาพ่อแม่แต่พานายบุญเรืองไปเที่ยวเรื่อยเปื่อยจนมาเปิดห้องพักแห่งนี้เมื่อเข้าวันที่ 7 มกราคม ระหว่างนั้นนายบุญเรือง ถอดสร้อยคอทองคำหนัก3 บาทนะครับ ไว้บนหัวเตียง ก่อนนอนหลับและสะดุ้งตื่นมาได้ยินเสียงนางอำพรคุยกับผู้ชาย ให้ขายทอง หนัก3 บาทนายบุญเรืองก็มาตรวจสอบ ว่าสร้อยทองหายไป จึงเกิดการทะเลาะกับนายอำพรและมีการค้นตัวของนางอำพรนะครับก็พบ เสื้อแพทย์หญิงเสื้อผู้อำนวยการโรงเรียนนายบุญเรืองก็สงสัยและคิดว่าถูกต้มแน่นอนจึงเกิดการโต้เถียงและถูกด่าบุพการีพร้อมกับนางอำพร ถีบจนล้มลงจึงโมโห คว้าก้อนหินที่วางไว้ในห้อง ฟาดนางอำพรจากนั้นนางอำพรก็หยิบมีดออกมาต่อสู้จึงเกิดอาการแย่งอาวุธและนายบุญเรือง แย่งได้จึงแทงนางอำพรจนตายก่อนหลบหนีไปนะครับ